เส้นทางแสนไกลเพียงไหนไม่หวันคงสักวันต้องไปให้ถึง ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา หยาดเหงื่อไหลเป็น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสารคดีน้ำพักน้ำแรงค่ะ สาระดีๆของวิสาหกิจชุมชนไทย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจของไทยให้เข้มแข็งค่ะ และในวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งสามารถรวมตัวขึ้น เพื่อนำเอาสมุนไพรในท้องถิ่น มาใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างรายได้ รวมไปถึงสามารถสร้างความภาคภูมิใจในแบบไทยนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมพร้อมกันในรายการ สาระดีๆ สารคดีเรื่องเล่าชีวิตน้ำพักน้ำแรงค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา
สมุนไพรหมายถึงพืชที่ใช้ทำเป็นเครื่องยาที่ได้มาจากธรรมชาติ มีประโยชน์ต่อมนุษย์ในการบำบัดรักษาโรค สมุนไพรมักจะถูกดัดแปลงในรูปแบบต่างๆ เช่น ถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ บดเป็นผงละเอียด หรืออัดเป็นแท่ง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มนุษย์รู้จักการใช้พืชสมุนไพรมานานนับพันปี ประเทศไทยนั้นมีภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการเจริญงอกงามของพืชนานาชนิด โดยเฉพาะพืชสมุนไพรมีอยู่มากมาย ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และจากการเพาะปลูก จนอาจกล่าวได้ว่าประเทศไทยเป็นคลังสมุนไพรของโลกที่มีวัตถุดิบมากมาย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์แตกต่างกันไป ลูกประคบสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาไทยที่มีมาแต่โบราณ เป็นการนำสมุนไพรพื้นบ้านชนิดต่างๆมาใช้ประโยชน์ในการคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดเมื่อย ลูกประคบสมุนไพรมีอยู่ด้วยกันหลายสูตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาคของประเทศ ซึ่งจะใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆเป็นส่วนประกอบ ชุมชนบ้านไชยสถาน ตั้งอยู่ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 50 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 62 ตารางกิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยลักษณะวิถีชีวิตพื้นบ้านเมืองเหนือ ที่นิยมการปลูกพืชผักครัวเรือนเพื่อการบริโภค ทำให้รอบรั้วทุกครัวเรือนในชนบท ประกอบไปด้วยสมุนไพรหลากหลาย นานาชนิด
ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยนั้น มีรากฐานความเป็นมานับพันปี อารยธรรมต่างๆ แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติ และสิ่งที่แสดงออกมาได้อย่างดีนั่นก็คือ การผสมผสานของศาสตร์ต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ทำการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนวดแผนไทยบ้านไชยสถาน ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ได้รวมตัวกัน เพื่อนำเอาศาสตร์แพทย์แผนไทย ผสมกับศาสตร์ของภูมิปัญญาพื้นบ้าน มาทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆ ของคนในชุมชน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มนวดแผนไทยบ้านไชยสถานแม่บุญมี ตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา จัดตั้งขึ้นจากแนวคิดของผู้นำกลุ่มที่ได้รับการอบรมการนวดแผนไทย จากโรงพยาบาลในพื้นที่ เพื่อนำเอาสมุนไพรที่ปลูกตามครัวเรือน มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ลูกประคบวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนวดแผนไทยบ้านไชยสถานแม่บุญมี
แม่นี่อยู่กับพ่อแม่นี่ทำนาทำสวน มาก่อนแล้วพ่อแม่ก็มีภูมิปัญญาที่สมุนไพร แม่ก็เลยได้สนใจเพราะพ่อแม่นี่สนใจมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าแม่อยากฝันมาถึงวันนี้ไง พอดีทางโรงพยาบาลเขานวดแผนไทย ก็บอกให้แม่ไปเรียนพอดีที่นี่แม่ก็ไปเรียนจบมาก็ทาง หมอที่ฝึกสอนแม่เขาก็ส่งเสริมให้ทำ ปี47นะ47แล้วพอดีแม่มีตัง500แม่มารวมกลุ่มไม่มี สมาชิกไม่มีลงหุ้นไม่มีอะไร แม่ก็ไปเปิดที่ไหว้ครูก็หาสมุนไพรที่พื้นบ้านไป แม่ก็ไปทำก็เรียกหมู่บ้านละ3 คน 2 คนหมู่ 1 2 คน หมู่10 คนหนึ่งแล้วก็หมู่ในบ้านเรา12 คน
การถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์แผนไทย เป็นลักษณะปากต่อปากแล้วท่องจำค่ะ ต้องอาศัยทั้งประสบการณ์ในการสังเกตและจดจำ และการเรียนแพทย์แผนไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ยังต้องใช้ความมานะ ความพยายาม ความภาคเพียรเป็นแรมปี ถึงจะจดจำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะ ในช่วงหน้ามาติดตามรับชมถึงรายละเอียดของวัตถุดิบ และขั้นตอนการผลิตกันค่ะ ว่าสมุนไพรลูกประคบมีที่มาอย่างไร ช่วงหน้าค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่ง ต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา หยาดเหงื่อ